รูปเก่าแก่ที่สุดในกรุงละโวสมัยนั้นครั้นเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า พระราชบิดาของพระนางจามเทวีมอบให้มาประดิษฐานไว้ณที่นี้ ของเก่าโบราณถือว่าเก่าที่สุดในที่นี่เลยคือนั่นแหละ
อยู่ข้างใน
มาจากเมืองละโวมาจากเมืองลพบุรี เพราะฉะนั้นเขาเลยป้องกันอย่างแน่นหนา
แล้วแล้วแล้วมีเหมือนกับ โอ้พระแม่เออพระจามเทวีอยู่ข้างใน
อ๋อ
นั่นไงองค์เล็กน่ะยืนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าปกอ่ะ
อ๋อพระแม่
เป็นพุทธรูปของโบราณ
ใช่
ทวารวดี เรียกว่าพศ
ข้างในโน่นน่ะค่ะ
ข้างใน
อ๋อถึงทำให้กลงไว้
อ่า
อ๋อ
ชื่อเดิมว่าหลวงพ่อศิลาคือทำจากหินหลวงพ่อศิลา คล้ายๆกับหลวงพ่อศิลาที่ สุโขทัย
แต่สวยนะสีอะ
นี่ยืนอยู่หน้าพระ
เพราะมันแก่แล้วเลยยังสาวอยู่ เย็น เจอเลยชอบเลย
ปกติคนจะเวียนเทียนที่เจดีย์ไม่ได้เข้าใน
ใจมันนะ ถ่ายถ่ายพระก็ได้ถ่ายหลวงพ่อก็ได้
ไปซูมภาพข้างในหลวงพ่อใกล้ๆองค์พระนะเอาองค์พระนะองค์พระเอาใบหน้าชัดๆนานๆถ่ายพระนานๆเนี่ยหลวงพ่อศิลาอายุหนึ่งพันสองร้อยพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ถือว่าเก่าที่แก่ที่สุดในที่นี้ มาจากเมืองละโวมาจากลพบุรีมอบให้พระนางจามเทวีเอามาที่นี่ ไม่ได้เข้าชมแล้วส่วนใหญ่ต้องข้ามเดินผ่าน
ตรงไหน ตรงไหนครับ
โยมแม้กระทั่งเสานี่โยมโบราณนี่โยมนะ ไม้นี่ก็เป็นร้อยปีแล้วเสา